ในตอนนี้เราจะมาศึกษาความเร่งของวัตถุ ประเด็นในการศึกษาความเร่งของวัตถุ เราก็จะสนใจว่า วัตถุเคลื่อนที่อย่างไรจึงจะถือว่าวัตถุนั้นมีความเร่ง หรือเคลื่อนที่อย่างไรไม่มีความเร่ง ความหมายของความเร่งเป็นอย่างไร และเราจะคำนวณหาค่าความเร่งของวัตถุได้อย่างไร ในอันดับแรกนั้นเราจะมาพิจารณาตารางบันทึกการกระจัดของวัตถุอันหนึ่ง ซึ่งวัตถุนี้เคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง ในการบันทึกนั้นจะบันทึกการกระจัดของวัตถุ ซึ่งมีหน่วยเป็นเมตรที่เวลาต่างๆ เราบันทึกเวลาในหน่วยวินาที ถ้าเราพิจารณาให้ดีแล้วเราจะพบว่า เมื่อเวลาเพิ่มขึ้นเท่าๆกัน การกระจัดก็จะเพิ่มขึ้นในอัตราที่เท่าๆกัน เมื่อเวลาผ่านไป1วินาทีจะได้การกระจัด2เมตร เมื่อเวลาผ่านไป2วินาทีก็ได้การกระจัด4เมตร เมื่อเวลาผ่านไป3วินาทีก็ได้การกระจัด6เมตร เป็น8เมตร10เมตร12เมตร อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ในกรณีนี้เราจะกล่าวว่าการกระจัดเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เมื่อการกระจัดของวัตถุเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ความเร็วของวัตถุจะเป็นอย่างไร จากเรื่องการคำนวณหาอัตราเร็วของวัตถุที่ผ่านมา เราก็สามารถนำมาประยุกต์ในการคำนวณหาความเร็วของวัตถุได้ ถ้าเราพิจารณาความเร็วที่วินาทีที่1 ในที่นี้เราจะแทนด้วย v1 เราก็ต้องหาความเร็วเฉลี่ยจากวินาทีที่0ถึงวินาทีที่2โดยให้วินาทีที่1นั้นอยู่ตรงกลางในช่วงนี้ เราก็จะพบว่าการกระจัดก็จะเท่ากับ4ลบด้วย0เวลาก็เท่ากับ2ลบด้วย0ก็จะได้2เมตรต่อวินาที ถ้าเราต้องการหาความเร็วที่วินาทีที่3ในที่นี้แทนด้วย v3 เราก็ต้องเฉลี่ยความเร็วจากวินาทีที่2ถึง4โดยวินาทีที่3นั้นอยู่ตรงกลาง การกระจัดในช่วงนี้ก็ต้องเอาการกระจัดที่วินาทีที่4ลบด้วยการกระจัดที่วินาทีที่2ก็คือ8ลบ4และก็หารด้วยเวลา4ลบ2ซึ่งก็ได้เท่ากับ2นั่นก็คือจะได้เท่ากับ4ส่วน2และเท่ากับ2เช่นเดียวกัน ในทำนองเดียวกันถ้าเราต้องการหาความเร็วที่วินาทีที่5เราก็ต้องเฉลี่ยจากวินาทีที่4ถึง6ซึ่งก็จะได้ความเร็วเท่ากับ2เมตรต่อวินาทีเช่นเดียวกัน และถ้าเราทำแบบเดียวกันนี้เราจะพบว่าในทุกเวลาไม่ว่าจะหาความเร็วที่วินาทีที่เท่าใดก็ตามก็จะได้ค่าเท่ากับ2เมตรต่อวินาที และถ้าหาความเร็วเฉลี่ยทั้งหมดก็จะได้เท่ากับ2เมตรต่อวินาทีเช่นเดียวกัน ในกรณีที่ความเร็วในทุกช่วงเวลามีค่าเท่ากัน เราจะกล่าวว่าวัตถุนั้นเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว ถ้าเราพิจารณา กราฟ ของการกระจัด เทียบกับเวลา เราจะพบว่าในกรณีนี้ การกระจัด จะมีค่าเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ จะได้กราฟเป็นกราฟเส้นตรง เฉียงขึ้น และถ้าพิจารณากราฟของความเร็วเทียบกับเวลา โดยให้ความเร็วอยู่บนแกนตั้งหรือแกน y และเวลาอยู่บนแกน x หรือแกนนอน เราจะพบว่าเส้นกราฟนั้น ซึ่งในกรณีนี้ก็คือกราฟเส้นสีแดง เส้นกราฟจะขนานกับแกน x หรือแกนของเวลา นั่นก็คือ ความเร็ว จะมีค่าคงตัว ถ้าเราพิจารณาจุดบนแถบกระดาษ ซึ่งได้จากการดึงแถบกระดาษผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลา ในภาพเราจะเห็นว่า จุดแต่ละจุดนั้นมีระยะห่างเท่าๆกัน นั่นก็หมายความว่า ในช่วงเวลาที่เท่ากัน วัตถุเคลื่อนที่ได้การกระจัดที่เท่ากัน นั่นก็คือวัตถุ มีความเร็วคงตัวนั่นเอง จากทั้ง3กรณีทั้งในกรณีที่เราดูข้อมูลจากตาราง เราก็จะพบว่า ในช่วงเวลาต่างๆนั้นความเร็วเท่ากันทุกช่วง ก็คือมีความเร็วคงตัว และถ้าพิจารณาจากกราฟ เราก็จะพบว่า ในช่วงเวลาที่เท่าๆกันนั้น ได้การกระจัดเท่ากันทุกช่วงเวลา และความเร็วกราฟของความเร็วก็จะมีการ ขนานกับแกน x หรือแกนของเวลา ซึ่งในกรณีนี้ความเร็วก็จะถือว่าคงตัวเช่นเดียวกัน และในกรณีในการพิจารณาแถบกระดาษซึ่งเราพูดถึงไปที่ผ่านมา ก็พบว่าความเร็วมีค่าคงตัว กล่าวโดยสรุปทั้งหมดก็คือ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ที่มีค่าคงตัว เราจะถือว่าวัตถุนั้นไม่มีความเร่ง หรือมีความเร่งเป็นศูนย์นั่นเอง ในกรณีนี้ เราจะเห็นว่าถ้าเราพิจารณากราฟของการกระจัดเทียบกับเวลา เราจะพบว่ากราฟไม่เป็นเส้นตรง กราฟจะมีลักษณะเป็นเส้นโค้ง นั่นก็หมายความว่า เมื่อเวลาผ่านไป หรือ คิดในช่วงเวลาที่เท่าๆกัน การกระจัด จะเพิ่มขึ้นไม่เท่ากัน หรือเพิ่มขึ้นอย่างไม่สม่ำเสมอนั่นเอง ถ้าพิจารณากราฟของ ความเร็วกับเวลา ซึ่งเป็นกราฟเส้นสีแดง เราจะพบว่ากราฟเป็นเส้นตรง แต่ไม่ขนานกับแกน x หรือแกนของเวลา แต่จะมีลักษณะเฉียงขึ้น นั่นก็หมายความว่าความเร็วในกรณีนี้ไม่คงตัว แต่มีค่าเพิ่มขึ้น หรือความเร็วมี การเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ถ้าเราพิจารณาจุดบนแถบกระดาษ ในกรณีที่ดึงแถบกระดาษผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลา ในภาพเราก็จะเห็นว่าในช่วงเวลาที่เท่ากัน การกระจัดในแต่ละช่วงเวลาไม่เท่ากัน นั่นก็หมายความว่าความเร็วมีค่าไม่คงตัว ทั้งสองกรณีคือกรณีที่เราดูการเคลื่อนที่ของชายคนที่ผ่านมา แล้วก็ดูจุดบนแถบกระดาษ เราจะพบว่าทั้งสองกรณีนี้ ความเร็วมีค่าไม่คงตัว ซึ่งสรุปได้ว่าวัตถุมีความเร่งนั่นเอง หรือความเร่งไม่เป็นศูนย์ กล่าวโดยสรุปก็คือ ถ้าวัตถุ มีความเร็วคงตัว เราก็จะถือว่าวัตถุนั้นไม่มีความเร่ง แต่ถ้าวัตถุนั้นเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่ไม่คงตัว อาจจะมีความเร็วเพิ่มขึ้น ความเร็วลดลง หรือขนาดของความเร็วอาจจะมีค่าคงตัว แต่ถ้าทิศทางของความเร็วนั้นเปลี่ยนแปลง ก็จะถือว่าความเร็วนั้นเปลี่ยนแปลงด้วย อย่างเช่นในกรณีที่วัตถุเคลื่อนที่ในแนววงกลมเป็นต้น นั่นก็คือถ้าความเร็วมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเปลี่ยน ขนาดของความเร็ว หรือ ทิศทางของความเร็วเปลี่ยน หรือเปลี่ยนทั้งขนาดและทิศทางของความเร็ว เราก็จะถือว่าวัตถุนั้นเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง